สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาค่ะวันนี้อาหาร วันนี้มาทำ ทอดปลาทูนะคะ แล้วก็ตำแตงค่ะ ตำแตงใส่กุ้งเอ้ยใส่กุ้ง <laughs> ใส่ปูดองนะคะเพื่อนๆทอดปลาทูกินกับตำแตงแล้วก็ปูดองนะคะ นี่ค่ะจะตำกระเทียมกับพริกลงไปละ เดี๋ยวเราจะคลุกนะคะ ไข่ลูกยังสองลูกนะคะ อุ่นละ เดี๋ยวได้กินค่ะ ไปค่ะทำต่อ มันเริ่มร้อนแล้วนะคะเราก็จะใส่ปลาทูลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย สองตัวนะคะสองตัวเดี๋ยวเอาใส่ได้ไหมเนี่ย <laughs> ทำไมมันเบียดกันอย่างนี้ ปึ๊บเออต้องเอามาทางนี้ก่อน นี่ค่ะทอดลงไปเลย ร้อนๆค่ะ ทอดปลาทูร้อนๆกินกับข้าวสวยนะคะตำแตงใส่ปูดองนี่ปูดองจำแก่แล้วก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ จะใส่ลงไปในครกเลยค่ะอืม ใส่ปูดองลงไปก่อนเลย เพื่อความอร่อยนะคะ แล้วก็จะ บีบมะนาวจวดๆลงไปเลยค่ะ ทำมือเดียวนะคะ บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เรามากลับกันเลยนะคะ มันจะกระเด็นได้ไหมเนี่ย ไม่เกี่ยวกัน นี่ค่ะกลับด้านเลยค่ะ ตอนนี้ตอนนี้ทำไมติดอ่ะ จันอันนี้จันทอดแบบไม่ได้ใส่แป้งนะคะเพื่อน ทอดแบบ เรียวๆเลยไม่ต้องใส่แป้ง นี่ค่ะโอ้โหเหลืองน่ากินจังเลยปลาทูตัวใหญ่ๆนะสิหน้าตาน่ากินมากเลย ปิดฝาไว้ต่อนะคะเราสั่งไว้ต่อค่ะ นี่ค่ะเราก็จะมาปรุง ปรุงตำแตงเรานะคะใส่ปลาร้าลงไป แล้วก็น้ำปลานะคะไม่ใส่เยอะนะคะเดี๋ยวเค็ม เราก็จะใส่ลงไปประมาณนี้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆค่อยๆคลุกๆนะคะ ไม่ให้ปูมันนั่นนะ นี่ค่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราชิมรสนิดนึงก่อนจะเอาแตงลง ได้อยู่นะแต่ว่าไม่เปรี้ยวเท่าไหร่เราต้องเติมมะนาวนะคะ เติมมะนาวลงไปเลยค่ะเพื่อนๆมีเม็ดลงไปด้วย <laughs> เอาเปลือกไหลลงไปด้วย โอ้โหเม็ดเยอะเลย ต้องตักเม็ดออกนะคะเพื่อนๆ ไม่งั้นมันจะขมนะ โอ้ยอย่างหอมเลยค่ะ ดูหน้าตาค่ะ ตำแตงของเราเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ นี่ค่ะตำแตงใส่ปูดองเราก็จะใส่แตงลงไปเลยค่ะเพื่อนๆทีนี้ นี่ค่ะ แตงลงไปเลย แล้วก็คนๆนะคะคลุกๆๆให้เข้ากัน แล้วเราก็จะได้ตำแตงที่อร่อยแล้วค่ะ ไปดูต่อกันค่ะแล้วค่ะเพื่อนตำแตงของจันหน้าตาก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะตำเองกินง่ายๆค่ะ วันนี้กินข้าวกับปลาทูนะคะตำแตงปลาทูค่ะ นี่ปลาทูทอดตัวเหลืองๆตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ไข่ลูกนะคะ ที่เหลือเมื่อวาน นี่ค่ะ ไปค่ะไปกินข้าวด้วยกันใครยังไม่ได้กินข้าวมาเด้อมากินข้าวด้วยกันจ้า กินง่ายอยู่ง่ายค่ะวันนี้